พรีวิวไทยพบเกาหลีใต้ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก ช่องถ่ายทอดสด วิเคราะห์เกม ทีมชาติไทยดูเหมือนจะปลุกกระแสให้กลับมาอยู่ในช่วงขาขึ้นได้อีกครั้งนับตั้งแต่ผลงานที่ดีในเอเชียนคัพรวมถึงนัดล่าสุดที่บุกยันเสมอทีมชาติเกาหลีใต้ได้ถึงถิ่น หนึ่งถึงหนึ่ง ซึ่งนั่นทำให้หลังผ่านครึ่งทางในรอบแบ่งกลุ่มไทยมี สี่ คะแนนจาก สาม เกมรั้งอันดับ สอง มีแต้มเท่ากับจีนแต่ผลต่างประตูได้เสียดีกว่า ด้านเกาหลีใต้จ่าฝูงของกลุ่มเพิ่งจะพลาดทำแต้มหล่นเป็นนัดแรกจากการเปิดบ้านทำได้เพียงเสมอกับไทย หนึ่งถึงหนึ่ง จากที่ก่อนหน้านั้นชนะรวดแบบยิงถล่มทลายโดยที่ยังไม่เคยเสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังคงรั้งจ่าฝูงหลังผ่านสามเกมมีเจ็ดคะแนนและยังคงไม่แพ้ใคร ไทยพบเกาหลีใต้วันและเวลาการแข่งขัน วันแข่งขันวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ รายการฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก สนาม ราชมังคลากีฬาสถาน ช่องทางรับชม ไทยรัฐทีวี YouTube ช้างศึก Facebook แชงสุข คิกออฟ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ผลงาน ห้า นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองสี่ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เกาหลีใต้เสมอไทย หนึ่งถึงหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หนึ่งหก กระชับมิตร ไทยแพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ถึงหนึ่ง สิบสี่ ธันวาคม เก้าแปด เอเชียนเกม ไทยชนะเกาหลีใต้ สองถึงหนึ่ง หนึ่ง มิถุนายน เก้าเจ็ด ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เกาหลีใต้เสมอไทย ศูนย์ถึงศูนย์ สอง มีนาคม เก้าเจ็ด ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ไทยแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งถึงสาม ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เกาหลีใต้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เกาหลีใต้ หนึ่งถึงหนึ่ง ไทย หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ จอร์แดน สองถึงศูนย์ เกาหลีใต้ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ออสเตรเลีย หนึ่งถึงสอง เกาหลีใต้ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ซาอุดีอาระเบีย หนึ่งถึงหนึ่ง เกาหลีใต้ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ มาเลเซีย สามถึงสาม เกาหลีใต้ ไทย ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เกาหลีใต้ หนึ่งถึงหนึ่ง ไทย สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ อุซเบกิสถาน สองถึงหนึ่ง ไทย ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ซาอุดีอาระเบีย ศูนย์ถึงศูนย์ ไทย ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ โอมาน ศูนย์ถึงศูนย์ ไทย สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ไทย สองถึงศูนย์ คีร์กีซสถาน คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีม ไทย ผู้รักษาประตู ปฏิวัติ กองหลัง นิโคลัก สุพรรณ พรรษา ธีราธร กองกลาง สุพนัท วีระเทพ พีรดล ชนาทิพย์ สุภโชค กองหน้า สุภชัย เกาหลีใต้ ผู้รักษาประตู ฮอยนาวู กองหลัง คิมมูนวาน คิมมินแจ คิมยองกวอน โซยองวู กองกลาง ลีแจซอง ฮวางอินบอม พักซึงโฮ กองหน้า อีคังอิน ซนเฮืองมิน โชเกซอง ความเป็นไปและผลการแข่งขัน กลับบ้านมาพร้อมกับหนึ่งคะแนนอันล้ำค่าสำหรับผลงานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของไทยที่ทำเซอร์ไพรส์บุกเสมอกับเกาหลีใต้มาได้แบบสุดมัน หนึ่งถึงหนึ่ง แถมการที่จีนพลาดถ้าทำได้เพียงเสมอกับสิงคโปร์นั่นยิ่งทำให้เรายังคงได้เปรียบบนเส้นทางการเข้าสู่รอบต่อไปจากการรั้งอันดับสองของกลุ่มหลังผ่านสามเกมแรก ส่วนรูปเกมในนัดนี้คาดว่าจะไม่ต่างจากเดิมนักที่เกาหลีใต้จะพยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่ส่วนทัพช้างศึกจะเน้นตั้งรับอย่างรัดกุมและรอโอกาสในการทำเกมสวนกลับแต่เชื่อว่าสิ่งที่จะต่างออกไปคือทีมเยือนน่าจะมองเห็นจุดผิดพลาดและวางแผนแก้หมากของไทยเรามาแล้วก็ต้องมาลุ้นว่านัดนี้อิชิอิจะวางหมากอย่างไรและจะสามารถอาศัยเสียงเสียงเชียร์และสร้างประวัติศาสตร์เก็บแต้มจากยักษ์ใหญ่แดนโสมได้อีกนัดหรือไม่ แน่นอนว่าเกาหลีใต้เหนือกว่าเราแทบทุกด้านแต่เชื่อว่าด้วยแท็กติกและพลังใจจากแฟนบอลน่าจะช่วยดันหลังให้พลพรรคช้างศึกมีลุ้นทำผลงานที่ดีต่อหน้าแฟนบอลและได้อีกครั้ง ผลเสมอถือว่าประสบความสำเร็จแต่ถ้าจะแพ้ขอแบบมีทรงไม่ยับเยินเป็นใช้ได้ คาดการสกอร์ไทย ศูนย์ถึงศูนย์ เกาหลีใต้